สวัสดีครับ ชลบุรี Accessory วันนี้พามาดู พรม หก ดี นะครับ ติดตั้งใน ฟอร์จูนเนอร์ สี่คูณสี่ สองจุดแปด อันนี้เป็นสี น้ำตาลนะครับ สีน้ำตาล สังเกตว่า บริเวณนี้จะมีหมุดทุกทุกตำแหน่งนะครับ จะมีหมุดเพื่อ ให้เราเสียบ ยัดเข้าไปบริเวณคอนโซลนะครับ มันจะได้ไม่หลุด อันนี้บริเวณเบาะแถว สอง นะครับ หมุด จะมียึดอยู่ทุกจุด นะครับ สีมีสีน้ำตาลนะครับ ทั้งหมดเรามีเจ็ดสีนะ เลือกได้นะครับ ส่วนอันนี้ด้านหลัง นะครับ แผ่นพื้นนี่จะเป็นแผ่นเต็มนะครับ แล้วก็มี เบาะผมเอาลงให้ดูว่า ลงเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะล็อกเบาะก่อนเนาะ ล็อกเบาะให้ดูก่อน เต็มพื้นเลย ทุกจุดมีหมุดยึดหมดนะครับ นี่ครับหมุดพวกนี้ครับจะยึดให้ มันแข็งแรงมากขึ้น ปิดตั้งแต่ขอบ ด้านข้างนะครับ